สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Great Star Art Show ค่ะวันนี้นะคะโยมาอยู่ที่เชียงใหม่ Art Museum ค่ะแน่นอนค่ะถ้ามาที่นี่ก็ต้องมีเรื่องราวของศิลปะที่ดีค่ะวันนี้นิโยมาเป็นพิธีกรนะคะเปิดตัวหนังสือนี่เลยค่ะราคาความเป็นคนโดยอาจารย์ประสงค์ลือเมืองนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยทุกเรื่องราวความเป็นมาของหนังสือเล่มนี้รวมถึงนะคะก็ได้ไปฟังทัศนคติของนักสะสมชั้นนำเลยนะคะและยังมีเรื่องราวอีกมากมายยังไงติดตามโยไปภายในรายการค่ะค่ะตอนนี้นะคะโยอยู่กับอาจารย์ประสงค์ลือเมืองนะคะสวัสดีค่ะประสงค์ค่ะวันนี้จะมาเปิดตัวหนังสือนะคะ
ครับ
ซึ่งใช้เวลา รอนานมากคิดมานานนะคะกับราคา
ครับ
เป็นความเป็นคนอันนี้ค่ะพี่อยากจะพูดถึงหนังสือเล่มนี้นิดนึงว่าความยากของการทำหนังสือเล่มนี้อยู่ที่ไหนคะพี่สงค์
ก็คงจะเป็น ตรงที่ติดตามผลงานของ นักสะสมอะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันนานมาอย่างน้อยก็สามสิบห้าปี
ค่ะ
ที่ผ่านมา
อือฮึ
ครับ ก็ตามแต่ละคนแล้วก็ข้อมูลบางทีเราก็จำไม่ค่อยได้แล้วครับ
ค่ะ
จำไม่ค่อยได้ น่าจะยากตรงนี้ครับ
ค่ะที่จะต้องตามแต่ พอได้เห็นได้เห็นรูปภาพเก่าๆ
ครับ
และได้กลับมาอีกหนพี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีมากครับเพราะว่ามีงานหลายชิ้นที่คิดว่าเป็นงานสำคัญแล้วก็เราเกือบจะลืมไปแล้วครับว่าไปอยู่กับใครยังไง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ยังอยู่อยู่ดีมีสุขไหม
แล้วบางทีมันก็คิดถึงงานของเราว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ เพราะ
คราวนี้ค่ะ
ครับเพราะว่าเหมือนกับเขียนแล้วแทบจะไม่ค่อยได้ชื่นชมหรือพิจารณาก็ก็ไปอยู่คนอื่น
ค่ะ มาแล้วบางทีขึ้นมาปั๊บแล้วก็ไปแล้วอย่างนี้เลยใช่ไหมคะแล้วครั้งนี้นี่ก็จะเป็นการรวบรวมเห็นบอกว่าหนังสือมีสองเล่ม
ใช่ ครับ
เล่มหนึ่งจะเป็นเล่มที่พี่เป็นคนดูแล
กำลัง กำลังแสดงอยู่ตอนนี้ครับเล่มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะและอีกเล่มหนึ่งเนี่ยได้ข่าวว่าพวกพวกพี่ๆนักสะสมเนี่ยเขาก็แบบว่าทำกันด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
มีสองส่วนครับ
มีสองส่วนในการทำเห็นพี่บอกเห็นได้ข่าวมาแอบได้ยินพี่แป๊บบอกว่าแยกกันเลยแยกส่วน
แยกส่วนครับเพราะว่างานต่างยุคกันแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเล่มที่ทำส่วนตัวเนี่ยน่าจะเป็นงานชุดที่กำลังแสดงเนี่ยครับ
ค่ะ
ประมาณสักสามสี่สิบชิ้น
ค่ะเรียกว่าหนังสือเนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้ไปเนี่ยก็จะได้รู้เรื่องราวของพี่ด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็แนวความคิด
ครับ
นะคะเรียกคือจะบอกว่านะ เอฟ ซี พี่สงเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยสำหรับหนังสือเล่มนี้
ครับ
นะคะจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้อย่างอีกอย่างคืออะไรคะพี่
ก็อาจจะเป็นการออกแบบของของยุคสมัยเนี่ยครับ
ค่ะ
ที่มันต่างไปจากสมัยก่อนอย่างน้อยก็ ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยซึ่งหนังสือหน้าตาหนังสือหรือการเรียบเรียงเขียนเรื่องก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นอีก แบบหนึ่งอะครับ
พี่เราเราทุกอันจะได้มีลายเซ็นพี่ไหมอ่ะ
ชิ้น
หรือหรือสำหรับคนที่มางานนี้เท่านั้น
สำหรับมาในงานครับ
นะคะสำหรับคนที่มาในงานนี้เท่านั้นนะคะที่จะได้รับหนังสือที่มีลายเซ็นของพี่ประสงค์ลือเมืองนะคะให้ตามไปนะคะลำพูนก็ไม่ได้เออเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องมาที่งานนี้เท่านั้นนะคะ
ครับ
ยังไงแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ในโอกาสนี้ก็ขอบคุณ มากๆอีกครั้งหนึ่งครับที่ช่วย ดูงานแล้วก็มาร่วมงานเปิดตัวหนังสือเพื่อที่จะได้ ได้รู้ได้ทราบว่างานที่ผ่านมาหรืองานที่ปรากฏกับท่านแต่ละชิ้นแต่ละอันนะครับว่ามีที่มาอะไรยังไงแนวความคิดในตั้งแต่สมัยเด็กๆจนจนมาถึง หกสิบปี
พอได้เห็นแต่ละท่านที่ให้ความสนใจและพี่ประสงค์ในฐานะอยากจะให้พี่สงค์ช่วยฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็อยากฝากให้ทุกท่านทุกคนนะครับที่ อยากรู้เรื่องหรืออยากดูงานศิลปะที่ ผมทำมาตลอดก็ลองลองอ่านลองพิจารณาดูภาพเขียนแล้วก็ อ่านเนื้อหาประกอบด้วยก็จะ ได้ดูงานได้สนุกสนานมากขึ้นก็ขอให้มีความสุขกับการดูงานครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะวันนี้โยต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะ Art News ได้ใหม่ในรายการ Great Star Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย